เรียกว่าแฟนคลับชาวไทยนะครับหลงรักนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงต่างชาติกันเยอะมาก เฝ้าเช้าเฝ้าเย็นนะครับ ซึ่งก็รู้แหละว่านักกีฬาจะต้องมา weight training แล้วก็มีช่วงเวลาที่เขาต้องมาซ้อมด้วยนะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยก็ไปรอต้อนรับ เขาออกมาจากการฝึกซ้อมก็มีของขวัญของที่ระลึกให้กับนักกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบ แอดมินก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันช่วงนี้นะครับผม นักกีฬาแต่ละคนก็น่ารักนะครับ ให้ความร่วมมือกับแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างดี ยิ้มทักทายแล้วก็ขอบคุณนะครับ เป็นกันเองมาก นี่ไงบราซิลนะครับ ออกมาแล้ว
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second.
ในขณะที่ตุรกีนะครับก็ยิ้ม โปแลนด์ก็ใช่ย่อยนะครับ โปแลนด์เขารักประเทศไทยมาก
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second.
ยังไงก็รักษาระยะห่างด้วยนะครับ มีของฝากไปให้ได้ พูดคุยทักทายได้ใส่แมสด้วยนะครับ นักกีฬาเขาต้องเตรียมตัวไปแข่งโอลิมปิกด้วย แล้วก็ไม่รุกล้ำความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็จะน่ารักเช่นเดียวกัน พรุ่งนี้แล้วนะครับกับการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้าย สาวไทยของเราเจอกับบราซิล เต็มสนามอย่างแน่นอนครับ ก็เชียร์ให้ทีมชาติไทยชนะบราซิลนะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสจะน้อยนิดเหลือเกิน แต่เชื่อว่า อืม เผื่อเสิร์ฟพลิกเน็ต เผื่อตีธงตีทัดอะไรอย่างเนี้ย ต้องรอดูรอติดตามครับ เรียกว่าแฟนคลับชาวไทยนะครับหลงรักนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงต่างชาติกันเยอะมาก เฝ้าเช้าเฝ้าเย็นนะครับ ซึ่งก็รู้แหละว่านักกีฬาจะต้องมา weight training แล้วก็มีช่วงเวลาที่เขาต้องมาซ้อมด้วยนะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยก็ไปรอต้อนรับ เขาออกมาจากการฝึกซ้อมก็มีของขวัญของที่ระลึกให้กับนักกีฬาที่ตัวเองชื่นชอบ แอดมินก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันช่วงนี้นะครับผม นักกีฬาแต่ละคนก็น่ารักนะครับ ให้ความร่วมมือกับแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างดี ยิ้มทักทายแล้วก็ขอบคุณนะครับ เป็นกันเองมาก นี่ไงบราซิลนะครับ ออกมาแล้ว ในขณะที่ตุรกีนะครับก็ยิ้ม โปแลนด์ก็ใช่ย่อยนะครับ โปแลนด์เขารักประเทศไทยมาก ยังไงก็รักษาระยะห่างด้วยนะครับ มีของฝากไปให้ได้ พูดคุยทักทายได้ใส่แมสด้วยนะครับ นักกีฬาเขาต้องเตรียมตัวไปแข่งโอลิมปิกด้วย แล้วก็ไม่รุกล้ำความเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็จะน่ารักเช่นเดียวกัน พรุ่งนี้แล้วนะครับกับการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้าย สาวไทยของเราเจอกับบราซิล เต็มสนามอย่างแน่นอนครับ ก็เชียร์ให้ทีมชาติไทยชนะบราซิลนะครับ ถึงแม้ว่า